คุณเคยได้ยินไหมว่าในเมืองมุกดาหารที่สงบเงียบริมฝั่งโขงแห่งนี้ ไม่ได้มีเพียงเรื่องราวของวัดวาอาราม หรือความศรัทธาในพญานาคเท่านั้น แต่ยังมีตำนานหนึ่งที่ไม่เคยถูกเล่าจนจบ เรื่องราวเมื่อกว่า100 ปีก่อน ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ วังเวง และเสียงกระซิบจากความตาย ตำนานที่ชาวบ้านในสมัยนั้นต่างหวาดผวา ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยถึงในยามค่ำคืน หากคุณอยากรู้ความจริง จงเตรียมใจให้ดี เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของเมืองนี้ อาจทำให้คุณไม่กล้าหลับตาอีกเลย ตำนานหลอนเมืองมุกดาหาร ย้อนไปเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว เมืองมุกดาหารยังคงเป็นเมืองเล็กๆ ริมฝั่งโขง เต็มไปด้วยป่าไม้หนาทึบ และผู้คนยังคงเชื่อในอำนาจเหนือธรรมชาติที่คอยปกปักรักษา หรือบางครั้งก็ลงโทษผู้ที่ลบหลู่ เล่ากันว่าในเขตชานเมืองมีป่าดงหมอกดำ ป่าลึกลับที่ไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปยามค่ำคืน เพราะเชื่อว่ามีวิญญาณเฝ้าอยู่ เรื่องเริ่มขึ้นเมื่อมีขบวนเกวียนของพ่อค้าต่างเมือง มุ่งหน้ามายังมุกดาหาร พวกเขาลัดทางเข้าป่าดงหมอกดำเพื่อต้องการประหยัดเวลา ท่ามกลางเสียงห้ามปรามของชาวบ้าน แต่พ่อค้าเหล่านั้นกลับหัวเราะเยาะ บอกว่า ป่ามีแต่ต้นไม้ ผีที่ไหนกันเล่า ทว่าคืนนั้นเอง ขบวนเกวียนทั้งหมดกลับไม่เคยเดินทางออกมาจากป่านั้นอีกเลย หลายวันต่อมา มีคนพบเกวียนพังยับเยินอยู่ริมป่า ข้าวของกระจัดกระจาย แต่ไม่มีร่างของพ่อค้าแม้แต่คนเดียว ชาวบ้านบางคนที่กล้าเล่าก็พูดเสียงสั่นว่า เห็นเงาดำสูงใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ในหมอก เหมือนคน แต่ไม่ใช่คน ตาแดงก่ำวาววับในความมืด เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกดังลอยมา พร้อมกับเสียงลากโซ่เหล็กคลืดคราด เรื่องนี้กลายเป็นปริศนาที่ถูกเล่าขานต่อกันมา คนแก่เฒ่าบอกว่า พื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นหลุมศพโบราณสมัยสงครามเก่า มีทหารนับร้อยถูกฝังกลบทั้งเป็น วิญญาณเหล่านั้นไม่ได้รับการทำพิธี ส่งผลให้ความอาฆาตฝังแน่นอยู่ในแผ่นดิน กลายเป็นเงาดำที่คอยหลอกหลอนผู้บุกรุก ในยามที่หมอกปกคลุมหนา ชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงกลงศึกดังขึ้นจากในป่า ตามด้วยเสียงร้องโหยหวนราวกับวิญญาณกำลังถูกทรมาน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่ออีกว่า เคยมีนักบวชผู้หนึ่งลองเข้าไปปลดปล่อยวิญญาณ แต่กลับเดินออกมาในสภาพวิกลจริต พูดเพียงว่าพวกเขายังอยู่และไม่ยอมไปไหน แม้กระทั่งปัจจุบัน บริเวณนั้นยังคงเป็นที่รกร้าง ไม่มีใครกล้าใกล้ในเวลากลางคืน ตำนานเมืองมุกดาหารจึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าขาน แต่เป็นเงาดำที่ยังคงซ่อนอยู่ รอวันที่ใครบางคนจะบังเอิญก้าวเข้าไปอีกครั้ง และอาจไม่มีวันกลับออกมา หลายสิบปีผ่านไป หลังจากตำนานป่าดงหมอกดำเงียบหายไปจากการเล่าขาน คนรุ่นใหม่แทบไม่รู้จักความน่าประพรึงที่เคยเกิดขึ้น พวกเขาได้ยินแค่เศษเสี้ยวเรื่องเล่าจากปากผู้เฒ่าผู้แก่ ฟังแล้วกลับหัวเราะบอกว่าเป็นเพียงนิทานขู่เด็ก แต่สำหรับบางคนเรื่องนี้กลับเป็นความท้าทาย ค่ำคืนหนึ่ง มีกลุ่มวัยรุ่น5คน ตั้ม บอย ไมค์ กิฟ และโอ ตกลงใจกันว่าจะไปพิสูจน์ความจริงในป่าดงหมอกดำ พวกเขาพกกล้อง ไฟฉาย และโทรศัพท์มือถือ ตั้งใจว่าจะทำคลิปลงโซเชียลเพื่อเรียกยอดวิว บอยพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า ผีไม่มีจริงหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมีคลิปดังแน่ เมื่อย่ำเท้าเข้าสู่ป่า ความเงียบวังเวงก็ปกคลุมรอบตัว หมอกหนาทึบคืบคลานเข้ามาเร็วกว่าที่คิด อากาศเย็นเยือกจนขนลุก ทั้งที่เป็นกลางฤดูร้อน พวกเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนเจอซากเกวียนเก่า พังยับเยินเหมือนที่เคยมีคนเล่าไว้จริงๆ ล้อม้ายังคงหมุนเบาๆราวกับเพิ่งถูกผลัก ทั้ง5คนยืนนิ่ง มองหน้ากันอย่างไม่เชื่อสายตา ทันใดนั้น เสียงกลงศึกดัง ตุ้ม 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 แว่วออกมาจากในหมอก เสียงก้องสะท้อนราวกับมาจากหลายทิศพร้อมกัน ตามด้วยเสียงร้องโหยหวนเจ็บปวดเหมือนคนถูกทรมาน กิฟเริ่มร้องบอกว่าอยากกลับ แต่ตั้มพยายามฝืนใจ บอกว่าอย่าเพิ่งกลัว มันอาจเป็นแค่เสียงลม แสงไฟฉายเริ่มกระพริบ ทีละดวงดับลงเองเหมือนมีใครมาปิด ไมค์กรีดร้องเมื่อเห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว ตาแดงก่ำวาววับ มันเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนกำลังจ้องมองทั้งกลุ่ม เสียงโซ่เหล็กดังคลืดคลาดใกล้เข้ามา พวกเขาพยายามวิ่ง แต่หมอกกลับหนาขึ้นทุกที เหมือนหลงวนอยู่ในที่เดิม ต้นไม้รอบตัวกลายเป็นเงาคนที่ยืนเบียดเสียดนับร้อย ต่างส่งเสียงครางโหยหวน เสียงหนึ่งกระซิบชิดหูโอว่า ช่วยเราด้วย ช่วยเราปลดปล่อยที โอสะดุ้งเฮือกเหมือนถูกมือเย็นจัดคว้าข้อเท้า ลากลงดิน เขากรีดร้องสุดเสียงจนเพื่อนๆต้องช่วยกันดึงออกมา ขณะที่ทั้งหมดกำลังสิ้นหวัง ก็เกิดเสียงสวดมนต์เบาๆดังขึ้นมาจากความมืด ราวกับพระเก่าที่เคยสาปแช่งหรือทำพิธีปล่อยวิญญาณยังคงอยู่ เสียงนั้นดังเพียงไม่กี่วินาที หมอกจึงค่อยๆบางลง เปิดทางให้ทั้ง5คนวิ่งพ้นออกมาได้ เมื่อก้าวออกจากป่า ทุกอย่างกลับเงียบสงัด มีเพียงลมพัดเอื่อยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ทิ้งไว้คือรอยแผลที่ข้อเท้าโอ รอยนิ้วมือช้ำเขียวชัดเหมือนถูกบางสิ่งบีบไว้ และกล้องที่บันทึกภาพทั้งหมด กลับเต็มไปด้วยเงาดำซ้อนทับ เสียงกรีดร้อง และเสียงกลงดังไม่ขาดสาย คืนนั้นทั้ง5คนรอดกลับมาได้ แต่ไม่มีใครกล้าเปิดปากเล่าเรื่องนี้อีกถาบ แม้จะมีคลิปอยู่จริง พวกเขาก็เลือกที่จะลบทิ้ง เพราะรู้ดีว่า บางตำนานไม่ได้มีไว้เพื่อพิสูจน์ หากแต่มีไว้เพื่อเตือนว่า บางสิ่งยังคงอยู่ในเงามืด และจะไม่ยอมให้ผู้ใดรบกวน จากวันนั้นมาจนปัจจุบัน ไม่มีใครในกลุ่มนั้นกล้าแม้แต่จะเฉียดเข้าใกล้ป่าดงหมอกดำอีกเลย และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกลงในหมอก พวกเขาจะสั่นสะท้านไปทั้งตัว เหมือนวิญญาณในป่ายังคงเฝ้าตามมอง ไม่เคยจากไปไหนเลย